สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
อ่ะ นี่วันนี้ ผมบังเอิญเห็นว่าแม่ห้อยพระเป็นพระอะไรครับคุณแม่
หลวงพ่อคง หลวงพ่อคงวัดตะคร้อ
ของพ่อคงวัดตะคอ
นครราชสีมา
รุ่นนี้รุ่นหายาก
รุ่นหายาก
เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับ
รุ่นหนังเหนียวครับ
อ๋อ
รุ่นหนังเหนียวนี่ก็คือ มีพุทธคุณเยอะ
มีพุทธคุณแคล้วคลาดเหรอ
แคล้วคลาด
เนี่ยบังเอิญ
เมตตามหานิยม
เพราะว่าครั้งที่แล้วเอทำคลิปไง
คนคนก็ใส่ไป คนก็ใส่ไปออกรบนะทหารตำรวจนะ
ฮะ อ๋อ
เหยียบกับระเบิดยังไม่เป็นไรเลย เออฉันคนโคราช
อ๋อ
ฉันรู้ไว้อยู่ ฉันเป็นเจ็ดหลวงพ่อคง
ครับ เนี่ยคุณแม่ผมเป็นคนโคราชแล้วก็คลิปที่แล้วผมทำ อ่าคลิปเหรียญหลวงพ่อคงก็ได้จากคุณแม่นี่แหละคุณแม่เก็บไว้
บ้านแม่บ้านแม่อยู่อยู่อยู่ใกล้ๆกับวัดเลย วัดตะคร้อเลย
อ่า ครับแล้วก็บังเอิญเห็นว่าคุณแม่ห้อยอยู่ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคงเหมือนกัน
เนี่ยนี่รับมากับมือทันเลย
นะครับนี่ ไม่ใช่มีแค่นี้นะมีหนังสือด้วยครับของคุณแม่ แม่ถือนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้ท่านมรณภาพแล้วเด้อ เดี๋ยวจะงง
โอ้
เดี๋ยวจะงงกัน มรณภาพมาหลายปีแล้ว
นี่ ครับ
จ้ะ หลวงปู่คงวัดตะคร้ออำเภอคง
โอ้ลง
จังหวัดนจังหวัดนครราชสีมา
นี่มีหนังสือครับ
คนก็รู้จัก คนที่โคราชรู้จักกันหมดแหละ
ครับ นี่หนังสือแม่ไปบูชามาที่วัด หนังสือประวัติและวัตถุมงคลพระครูคงคนคอนพิทักษ์
คนเขารู้จักกันในปากต่อปาก
ครับ
ท่านไม่ได้โฆษณาในหนังสือพิมพ์
โอ
ในหนัง้สืออะไรทั้งนั้น
นี่เดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูนะพอดีขั้นไว้แล้วแหละว่า รุ่นพระที่คุณแม่ห้อยอยู่เนี่ย เป็นรุ่นนี้
แล้วเขาก็จะมีคนเขียนมาเห็นไหม
เฮ้
มีรถ รถความรถอะไรก็ไม่เป็นไร
รถคว่ำแต่รอด
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทุกคนอยากได้
อ๋อนี่เอ้ผมแม่รุ่นนี้ป่ะ
ใช่ใช่
รอดตายนี่ป่ะครับ
ใช่
ก็จะมี
ไม่เรียกพระหนังเหนียว แต่ว่าหมายถึงอันเนี้ย คนเขาเขียนมาว่าเขามีประสบการณ์อะไร
อ๋อ ครับครับ
อืม เขารอดตายเพราะว่าแขวนพระรุ่นนี้
อืมนี่รุ่นนี้ครับ
รุ่นหนังเหนียว
เหรียญรุ่น
หนังเหนียว
สาวหนังเหนียว
ใช่ ข้างหลังข้างหลัง
พศ สองห้าสองสามนะ
ข้างหลังจะเป็นรูปนางกวักไง ถ่ายยังข้างหลังอ่ะ
อ๋อ ถ่ายแล้วครับเนี่ย นี่นี่นี่ข้างหลังเป็นรูปนางกวัก
นางกวัก ภาษาโคราชเรียกนางกวัก ภาษากรุงเทพเรียกนางกวัก
นางกวัก <laughs> โหสุดยอดเลย
<laughs> มีทั้งมีทั้งมีทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เมตตามหานิยมค้าขายดีอะไรเงี้ยมีหมดแหละพุทธคุณ
ครับครับ โอเคขอบคุณคุณแม่มากเลยครับวันนี้เห็นห้อยอยู่ตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้
โอเค จ้ะ เอาเอามาแบ่งแบ่งกันดูค่ะ เผื่อใครมีจะมาแบ่งแบ่งกันชม
ครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็สวยงาม
เพราะเดี๋ยวนี้ท่านมรณภาพไปแล้วค่ะ
ครับ
หลวงพ่อคงท่านเป็นเป็นพระเกจิอาจารย์เป็นพระสุปฏิปันโนท่านมรณภาพแล้วแบบร่างร่างท่านไม่เน่าไม่เปื่อยอยู่ในโรง
อ๋ออยู่ที่วัดนะฮะ
ในโรงแก้วใช่อยู่ที่วัด
วัดตะเคอที่โคราช
ใช่เขาเขามีสถูปเก็บอยู่
ครับ
เอออยู่ในโรงแก้วแล้วอยู่ในโรงนะคนเขาไปกราบไปไหว้นะ ผมท่านงอกออกมาได้ด้วย
เหรออ๋อสุดยอดเลยอะ
<laughs> ใช่สุดยอดเลยถ้าใครสนใจก็ไปไปดูได้ไปกราบได้นะคะวัดตะเคออำเภอคง
ครับครับ
จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ห่างจากโคห่างจากกรุงเทพเท่าไหร่นะ สองร้อยแปดสิบสี่กิโล
เกือบสามร้อยเนาะมันเป็นบ้านแม่บ้านแม่
ออกจากตัวเมืองไปเจ็ดสิบเก้ากิโลค่ะ
ครับ นะครับ
โอเค
ขอบคุณครับแม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ฝาก กดติดตามช่องพง ดี ไอวาย ครับผมมีอะไรน่าสนใจจะมาลงให้ชมกันใหม่สวัสดีครับ
ครับช่วยติดตามด้วยนะคะ